ไทยว่าสมมุติเนี่ย ผมเป็นนักเคมีแล้วกัน ในวันนั้นถ้าผมไปเรียนต่อเนี่ยผมว่าจะเรียนอยู่ต่างประเทศอยู่ก็ได้ แล้วก็ถ้าเราเป็นนักเคมีเรากลับมาเราจะมีงานทำไหม แบบว่าเราจะมีงานทำแล้วงานมันดีงานมันว้าวงานอะไรก็คือการที่กลับมาใช้ทุนเนี่ยหนึ่งคืออาจจะมีรายได้มั่นคงแต่ว่าสิ่งที่ จนถึงทุกวันนี้การจัดงบประมาณของภาครัฐก็ดีหรือแบบการสนับสนุนงานวิจัยงานวิทยาศาสตร์เราก็จะรู้สึกได้ว่าคือประเทศไทยยังไม่ได้ไปด้านนั้นเลยก็คือแม้งบประมาณวิจัยเนี่ยไม่ถึง 1%ของ GDP ประเทศด้วยซ้ำที่ภาครัฐเอามาลงทุนแล้วเราก็แบบมันก็ไม่มีการแบบนวัตกรรมจากภาคเอกชนจากอะไรที่แบบนักประดิษฐ์คิดค้นที่เขาออกมาให้ไทยเรารู้สึกว่าให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นฝันว่าเราจะไปต่อนะในการเป็นนักวิจัยมันก็เลยทำให้สุดท้ายผมก็เลือกที่จะไม่ได้ไปต่อ ในสายที่เขาจะให้ทุนมาคือสายเคมีก็ผมก็ไปเรียนวิศวะครับแล้วก็คือวิศวะก็ทำงานเกี่ยวข้องกับที่บ้านนั่นแหละครับแล้วก็ตอนนั้นเราจบปริญญาตรีแล้วก็ได้โอกาสไปเรียน ภาษาเนื่องจากคุณพ่อส่งไปเรียนแต่เราเองก็อยากเรียนต่อโทก็ดีก็คือเราก็ต่อไปเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ผมก็หาแสวงหาต่อโทจนสอบติดมหาลัยโอซาก้าก็เรียนต่อคณะวิศวะเครื่องกลมาเรื่อยๆแล้วก็จบมาทำงานอยู่2 ปีขอบคุณครับ ก็เลยมีประสบการณ์อยู่ที่โอซาก้าญี่ปุ่นทั้งหมด5 ปีก็คือเราเคยเป็น resident ที่ญี่ปุ่นมาก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องขนส่งสาธารณะอย่างที่ พี่นพดลได้พูดคือเราก็จะอินมากเราก็จะเห็นโอซาก้าเพราะเราอยู่มาด้วยตัวเอง5 ปีว่า พอเรากลับมาไทยเนี่ยความประทับใจหนึ่งที่เรามีก็คือเราอยู่โอซาก้าเราไม่มีรถส่วนตัวแต่เราเดินทางได้ ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วย หลักๆคือรถไฟที่ครอบคลุมแบบไปไหนก็ได้เอ้ยมันเป็นขนส่งที่ดีมากเลยนะและเร็วด้วยครับ แล้วมันมีรถไฟตั้งหลายเวอร์ชั่นเลยไม่ว่าจะเป็นจอดทุกป้ายหรือ ป้ายเว้นป้ายหรือวิ่งด่วนอะไรเงี้ยถ้ามองมาประยุกต์กับ ภาพในไทยเนี่ยก็คืออย่างลองคิดว่า BTS ต้นทางคูคตปลายทางไปเคหะสมุทรปราการจอดทุกป้ายเนี่ยอาจจะแบบเหมือนเราจะต้องเดินทางประมาณผมไม่เคยจับเวลานะอาจจะเกือบ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิด เรามีการบริหารจัดการดีๆอะไรเงี้ย เอามันก็แบบมีรถด่วนหน่อยคูคต วาร์ปวาร์ปวาร์ปเข้ามาสยามวาร์ปวาร์ปวาร์ปออกไปเงี้ยเราอาจจะเดินทางเหลือชั่วโมงเดียวก็ได้
แต่ขับรถนานกว่านะ
คือ คนที่เขาคิดจะไปถึงปลายทางอ่ะเขาไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้อง ลงในป้ายระหว่างทางแต่เขาก็ต้องนั่งทนแช่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ หรือถ้าเขาสมมุติว่าเขาจะไปลงสักอ่อนนุชเนี่ยเขาก็นั่งเร็วๆเร็วๆแล้วสมมุติว่ารถด่วนมาจบที่สุขุมวิทแล้วหลังจากนั้นจอดทุกป้ายไปจนถึงอ่อนนุชอะไรเงี้ยมันก็จะแบบช่วยประหยัดเวลาเดินทางเราเห็นภาพเหล่านี้เราเห็นจินตนาการเหล่านี้เรารู้สึกเฮ้ยสนุกแล้วพอกลับมาที่ไทยจำนวนสายรถไฟก็ไม่เยอะ และแถมก็เหมือนการบริหารจัดการอะไรก็ไม่มี แล้วพอถ้ายิ่งดูภาพใหญ่ภาพรวมนะครับ ก็คือมันก็จะแบบ อยู่แต่กรุงเทพ อันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นสไลด์ด้วยแผนที่รถไฟโตเกียวนะครับ ถึงผมจะอยู่โอซาก้าแต่ผมว่าโตเกียวมันเห็นภาพชัดกว่าในฐานะเมืองหลวง